สำหรับแผงอะมอฟัส 1 แผงนะครับ ดูนะครับ เอียงประมาณ 45 องศา 4 เมตรนะครับ แรงกว่าเดิมนะครับ โอ้เต็มท่อ ผมขอตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จแล้วนะครับ คือเอาท่อใส่ใน ตัวเครื่องปั๊มนะครับ ปั๊ม 375 วัตต์นะครับ สีเขียว ต่อสายนะครับ สายขึ้นมา เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่า มันจะขึ้นบ่ครับ ระยะทางชันประมาณนี้ สุดท่อพอดีนะครับ ท่อ 4 เมตรนะครับ ถ้ามันขึ้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ปั๊ม แผงอะมอฟัสแผงเดียวนะครับ คือ สายมันจะไม่ต่อที่ไหนนะครับกลัวเดี๋ยวมี คนว่า ไปต่อกับแผงอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ แต่ตอนนี้ผม เอาสายเข้าก่อน นะครับ สายของปั๊มนะครับ ผมจะต่อตรงเข้ากับL ที่เหลือคือ L1 L1 บวกนะครับ L1 บวกและ L2 ลบนะครับ เดี๋ยวนะครับ ทำงานคนเดียวแป๊บนึง วันนี้ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับ เอาแต่กันสั่นมา ไอตัวนี้นะครับ สายก็ สายถ้าบวกก็คือบวกนะครับ ก็คือ L1 บวกนะครับ L1 บวก ก็ใส่สีแดง L1 ลบไอ L2 ลบก็ใส่สีดำนะครับ เดี๋ยวไล่สายให้ดูนะครับ สายนี้นะครับ สายนี้ จะลงไปหาปั๊มโดยตรงนะครับเนี่ย จะลงไปหาปั๊มโดยตรง นู่นปั๊ม เดี๋ยวเราจะเอาแผงตากแดดนะครับทีนี้ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ โทษนะครับ แผงเราตากแดดละ สายนี้ก็คือ PV บวกแล้วก็ PV ลบนะครับ ก็คือสายที่มาจากแผงบวกและก็ลบนะครับ เราก็สามารถเอามาต่อได้เลยนะครับ พัดลมหมุนนะครับ ตอนนี้คือพัดลมหมุนละ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แผงหนึ่งแผงสามารถรัน ปั๊มน้ำ375 วัตต์ได้หรือไม่นะครับ ปั๊มน้ำ2 นิ้วด้วยนะครับ โอ้โอ ขึ้นนะครับ อ้าว เดี๋ยว มันล่มแล้วนะครับมันล่มเดี๋ยวรอแดดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า ดูนะครับดูแดดมาแล้วแดดมาแล้วแดดมาแล้ว อ้าวนะครับดูนะครับ <laughs> โอ้ คือ ดูนะครับ เอียงประมาณ45องศา4เมตรนะครับ น้ำขนาดนี้นะครับสำหรับแผงอะมอฟัส1แผงนะครับ แผงอะมอฟัส1แผงครับ เป็นไงบ้างครับ ปั๊ม375วัตต์ย้ำนะครับ375วัตต์ต่อเข้ากับคอนเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ใช้ แผงอะมอฟัสแผงเดียวนะครับ สามารถทำงานได้นะครับดูนะครับ ผมอยากมีท่ออีกจังจะปล่อยลงนาไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวหาท่อก่อน ท่ออยู่ใส่นอบาน เดี๋ยวเราดูกันอีกนะครับ ตอนนี้2แผงเรียงกันแล้วนะครับ การขนานนะครับการขนานก็ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับผมจะถอดปลั๊กตัวนี้แล้วมันจะดับนะครับนู่นด้า1 2 3มุมถอดละ น้ำหยุดนะครับ โอเค ทีนี้นะครับทีนี้ ผมจะต่อขนาน ก็ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับตะกุกตะกักนิดนึงโอ้ต้องขออภัยด้วยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อันนี้ลบกับลบนะครับมาจุ่มกัน2แผง บวกลบ อันนี้บวกกับบวกมาจุ่มกันนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะต่อสายนะครับต่อสาย คือที่ผมทำอยู่แล้วก็คือสายแดงนี่คือสายบวกนะครับ เสียบเข้าไปเลย ทีนี้ผมต่อแล้วนะครับ คอนเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ จะสังเกตว่าน้ำเต็มท่อนะครับทีนี้ แรงกว่าเดิมนะครับ โอ้เต็มท่อ ผมขอตัวนี้ ดูนี่ นะครับ ถ้าแผง ราคา800นะครับ800แต่ตอนนั้นคือเขามาส่งผม800นะครับ คอนเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ เราก็สามารถได้น้ำแบบนี้ได้ทั้งวันนะครับ เริ่มจากแผงเดียวนะครับเริ่มจาก1แผง ถ้า2แผงก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็ มันก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่มีแผงอะมอฟัสอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าแผงอะมอฟัสดีที่สุดนะครับถ้ายังไม่มีแผงถ้าอยากใช้ปั๊มน้ำแบบผมนะครับผมแนะนำให้ใช้โพลีแผงเดียวมันจะไม่ต้องต่อ ตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับจะไม่ต้องเสียค่าคอนเวอร์เตอร์อีก แต่ถ้ามีแผงอะมอฟัสอยู่แล้วนะครับ อยากใช้เราก็ต้อง เสีย คอนเวอร์เตอร์1ตัวนะครับก็จะได้น้ำประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากพิจารณานะครับ ผมว่าความรู้มันมาเรื่อยๆนะครับผมก็ อันนี้พี่เขาสั่งทำนะครับผมก็ จัดให้นะครับ ดูนะครับ ดูมุมกว้างก็ได้นะครับดูมุมกว้าง ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับ แผงอะมอฟัส คอนเวอร์เตอร์อยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคผมทดสอบแล้วนะครับสำหรับปั๊ม2นิ้วแผงอะมอฟัส2แผง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่อง2เด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ก็จะหาอะไรมาทดลองใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ